ก็คงจะเป็นบอลเสิร์ฟค่ะ เราจะเสิร์ฟให้ดีเพื่อตัดเกมรุกของเขา เพราะว่าเขามีการรุกที่รวดเร็วค่ะ และหากบอลแรกเขาไม่ค่อยเข้า center zone ใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นแบบบอลยกสูงโครงสร้างซะมากกว่า เราก็จะพยายามตัดตรงนี้ให้ได้ค่ะ
สภาพร่างกายเราตอนนี้เป็นไงบ้างหลังจากที่เมื่อวานตะคริวขึ้น
ก็ดีอยู่ค่ะ ก็ยังดีอยู่ก็แบบว่าก็ยังตึงๆนิดหน่อยค่ะ แต่แบบว่าก็สามารถที่จะ ร่วมซ้อมกับเพื่อนๆได้อย่างเต็มที่ค่ะ เขาก็จะเล่นแบบรวดเร็วค่ะ ก็จะมีนะก็จะมีตัวบีหลังค่ะ ที่แบบว่าเป็น key player ของเขาที่แบบว่าเป็นแต้มให้ได้แบบทำแต้มได้ดีอะค่ะ
ถ้าในใจของเราแล้วรอบต่อไปอยากเจอญี่ปุ่นหรือเนเธอร์แลนด์
หนูอยากเจอญี่ปุ่นค่ะ หนูอยากแก้มือ VNL อีกครั้งหนึ่งค่ะ ตรงเนี้ย
แล้วแมตช์ต่อไปอ่ะมีความกดดันมากน้อยแค่ไหนเมื่อเทียบกับสวีเดนแต่ว่าคือเราเจอเนเธอร์แลนด์ที่แบบ ระดับอันดับคือสูงกว่า
ก็ พยายามจะไม่กดดันมากนะคะ เพราะว่าด้วย เราก็ได้เข้ารอบ ก็ถือว่าได้เข้ารอบ 16 แล้วค่ะ ถ้าพูดจริง ๆ ก็คือเราก็จะทำตรงนั้นให้เต็มที่เลย แบบว่าทำให้ออกมา ให้มันสนุกให้มันเต็มที่ให้มีความสุขแล้วทุกอย่างมันจะดีเองค่ะ